ขอบูชาพระพุทธเจ้าด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้อิมินาสักการเรนะธัมมังปูเจมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระธรรม ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินาสักการเรนะสังฆังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอสาหังปัตเต โสจิระภารินิพุทัมปิ ตังภะคะวันตัง สรณังกัจฉามะ ธัมมัญจาสังกัจจาพุทธมามกาติโด สังโฆ ทาเลโต ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น แม้เสด็จปรินิพพานไปนานแล้วกับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดขอพระสงฆ์โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่าเป็นพุทธมามกะผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอปฏิญาณตนว่าจะปฏิบัติตนเป็นผู้มีศรัทธา ในพระรัตนตรัย ตั้งใจรักษาศีลไม่เชื่อถือมงคลตื่นเปล่าไม่แสวงบุญนอกพระพุทธศาสนา มันสร้างบุญกุศล ในพระพุทธศาสนา ตลอดกาลนานเทินสาธุ